สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยวันที่ 1 ตุลาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขค่ะ นี่ก็จะเป็นสูตรตัดเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ บนล่างเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตัววิ่งเพิ่นเข้าตัว 3 เนาะ เลข 3 ค่ะพี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นค่ะ งวดใหม่ มาดูงวดใหม่กันนะคะ สูตรตัดของล็อกกิ๊กค่ะ นี่ค่ะ 1 ตุลา เลขล็อกกิ๊กเนาะ สูตรตัดบนล่างเนาะ น้อยๆ แคนๆ ค่ะพี่น้อง น้อยๆ แคนๆ บนล่างเด้อค่ะ ตัววิ่งเพิ่นจะมี 1 ค่ะ ตัววิ่งให้ 1 สามตัวมีหางเดียวเนาะ 691 91 เลขสามตัว 91 61 เลขสองตัวค่ะ โอ้ย เว้าผิดอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย สองตัวสามหางค่ะ 91 61 71 ค่ะ สูตรตัดรัฐบาลไทยของล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ในวันที่ 1 ตุลา 67 เนาะ ถ้าชอบแนวทางของล็อกกิ๊กอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเนาะ ถ้าแคปบ่ทันก็เขียนเอาค่ะพี่น้อง มาเขียนเอาน้อยๆ น้อยๆ หางหนึ่งดอกเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รัฐบาลไทย 1 ตุลา สูตรตัดของล็อกกิ๊กค่ะพี่น้อง ครับ ขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาชมในช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ ล็อกกิ๊กเพิ่นก็ใจดี เอามาวางทางช่องของเจ๊ตา ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะ คอมเมนต์ดีๆ มีกำลังใจให้กันและกันเนาะ เจ๊ตาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ หมานๆ โชคดีกันทุกคนค่ะ ในวันที่ 1 ตุลา 67 เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ